ก็ถ้าเป็นเทพื้นรอบบ้านก็จะต้องใช้รถวิ่ง แล้วก็ใช้ถังปูนนะครับ ในการหิ้วไปนะครับ ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ อืม นี่เขาจะเทพื้นรอบบ้าน ด้านหลังก็จะเป็นโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทร์นะครับ เห็นตรงนู้นโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทร์ครับ สวัสดีครับผมกรชัยนะครับ จากกรชัย ช่องกรชัยสร้างบ้านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะจันทร์นะครับอำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีนะครับ อยู่ในบ้านหลังที่สามนะครับ วันนี้ มาอัปเดตหน้างานนะครับ ทีมงานเทพื้นรอบบ้านนะครับ จะเห็นได้ว่าทีมฝ้านะครับ ก็เริ่มทำกันแล้ว ฝ้าก็เริ่มติดแล้วนะครับ ติดฝ้าตรงนี้เป็นจุดห้องโถงแล้วเป็นเป็นฝ้าซ่อนนะครับ ฝ้าซ่อนไฟ ติดสีลายกันแล้วนะครับ รถปูนก็นัดมาตอนบ่ายหนึ่งนะครับ นี่ก็บ่ายหนึ่งนะผมเข้ามาพอดี ก็ถ้าเป็นเทพื้นรอบบ้านก็จะต้องใช้รถวิ่ง แล้วก็ ใช้ถังปูนนะครับ ในการหิ้วไปนะครับ ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ อืม นี่เขาจะเทพื้นรอบบ้าน ด้านหลังก็จะเป็นโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทร์นะครับ เห็นตรงนู้นโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทร์ เป็นรั้วติด เป็นถ้าเข้ามาซอยสาม กับซอยห้านะครับ เป็นหลังโรงเรียนนี่ก็เป็นสายซอยสามทับหนึ่งนะครับ ของผมโครงการผมก็เลยซอยสาม หลังโรงเรียนลอยซอยสามทับหนึ่งมานิดเดียวนะครับ อยู่ซ้ายมือนะครับ เลยประมาณห้าสิบเมตรนะครับ ทำเลดีสะดวกสบายใกล้เมืองนะครับ ปูนก็มาแล้ว เดี๋ยวทีมงาน ส่วนหลังที่สี่ก็ นะครับเทเสาอยู่ครับ เสาตั้งแล้ว เดี๋ยวรอทีมงาน นัดแนะกับทีมงานทางโครงหลังคาอีกรอบนึงครับ ใช้เกียงปาดนะครับ ปูนเราใช้ตรงนี้ผมใช้สติงสองสี่ศูนย์เลยนะครับ ปกติใช้แค่หนึ่งแปดศูนย์ก็ได้นะครับแต่นี้เราความแข็งแรง เสาผมก็ให้ทีมช่างพันพลาสติกนะครับ เพื่อเก็บความชื้น ไม่ให้คลายออกเร็วนะครับ เนี่ยปูนต้องค่อยๆลำเลียงไปด้านข้างครับ ก็จะลำบากหน่อยนึงเทใส่รถเลยไวดี <laughs> นี่วางบ่อพักกันแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะต่อลงท่อระบายน้ำ <laughs> ใช้เวลานิดนึงนะครับ สามคิวนะครับ สามลูกบาศก์เมตร คิวบิกเมตร เดี๋ยวไปดูภาพรวมกันอีกทีนะครับ หลังที่สี่ก็ทำโครงสร้างเสร็จแล้วก็ก็เดี๋ยววางแผนให้ทีมโครงหลังคาเข้านะครับ ส่วนหลังที่สามก็วันนี้เราเทพื้นรอบบ้านนะครับ เดี๋ยวก็อะไรที่ทำได้ต่อเลยครับ พื้นรอบบ้าน พื้นหน้าบ้านทำคอนกรีตสแตมป์ทำรั้วหน้าบ้าน จัดการต่อได้เลย นี่เป็นบ้านของเรานะครับ สามนอนสองน้ำนะครับ จอดรถกันกว้างๆเลยนะครับ ถนนกว้างๆเข้าโครงการนะครับ มาชมโครงการของเราได้นะครับ ติดต่อผมมาได้เลยครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า แปด สอง หก สอง สอง สี่ นะครับ ยินดีรับสายนะครับ ผมกรชัยนะครับ นี่มี บ้านสวยๆแถม หลายรายการเลยนะครับ มีจัดสวนสวยๆปลูกหญ้าให้ด้วยนะครับ ต้นสนฉัตร หน้าบ้านนะครับ ต้นไทรเกาหลีนะครับ พื้นที่ด้านข้างกว้างขวางเลยนะครับ โอ้ กว้างๆเลยครับ ทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะครับ ตาม คุณลูกค้าต้องการนะ มีของแถมหลายรายการนะครับ นี่หินกาบ นี่ว้าวๆอย่างนี้คือโครงการนี้เรา แถม หลังคาด้านหลังด้วยนะครับ มีเคาน์เตอร์ให้ด้วย เดี๋ยววันจันทร์หลังนี้ก็ประเมินนะครับ ประเมินบ้านกันละ เดี๋ยววางแผนให้ทีมงานทำความสะอาดนะครับ โอเคนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องกรชัยสร้างบ้านนะครับ ติดตามด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่พิกัด เกาะจันทร์นะครับ ใกล้กับโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทร์นะครับ โอเค ศูนย์ เก้า หก เก้า แปด สอง หก สอง สอง สี่ นะครับ ยินดีรับสายทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ